สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านสุขุทุกคนโอเปอร์แมน <laughs> มื้อนี้พ่อกับสาวนวลกองของยายพี่น้อง เอ้ย อืมมื้อนี้กินตำบักหุ่งคือเก่าจ้า ตำมะละกอวู้ยบ่มะกอกด้วยเป็นตาแซ่บคือหยังอันนี้กับติ่งไก่ พูดล่ะเบิ่งกล้องเขาได้แม่ล่ะใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งกล้องเขาโลด สิเปิดปากกินเลยได้บ่เนี่ย มาโหลดแม่บ่มีปัญหาดอก มาโหลดมาโหลดแม่นอยากสมตุข่อยเห็นบ่
ไล่พร้อม
แป้วแมว
โอ้อุปานมาเด้อ สาวนวลตำบักฮวง
<laughs> อันนี้
เอานี่สมผัก
อันนี้ห่อสมเด้อจ้ะ
สมหยังล่ะนวลสมง่วงสมหมู
สมงัวจะมาแต่ใส่ยาย อ๋อสิบอกกับบ่บอกไม่ใช่นี่แม่จะมาแต่ใส่
เอาแห้งบ่ได้
มีเมื่อมีพี่น้องมากินข้าวน้ำอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่อยากปากพะนะว่า ย่านบ่เสีย อันนี้ก็สมพักด้วยค่ะ สมนาคุณจากแม่ภาพค่ะตาแซ่บตาแซ่บ หอม
ตำหมกแล้วก็เสียสาวนวลไล่
อันนี้สม สมหมูหรือสมงัววะสมหมูได้เนาะ
งัว สมหมู
พี่น้องเอ้ยโควิดกะย่าน แต่ย่านบ่วิดสิ้นเดือนนี่ล่ะจ้า เปิดปากกินเขากัน ปากก็บ่ได้ท่าบ่ได้แต่งหน้าดอกเอาสดๆจังซี่ล่ะ สวย
เขาก็ยานโควิดได้เดี๋ยวนี้เขายานโรคคิด
แม่นย่านรถคิดมาก
เขายานโรคคิดเขาก็ยานโควิด
ซื้อเลขก็บ่ถูกโอ้ยเวรกรรมเว้ย
เขายานโรคคิดได้ตัวมือ
ซื้อเลขก็บ่ถูก บัดเพิ่นซื้อบัดห้าใบหกใบซื้อถูกทั้งหน้าทั้งอันท้ายพี่น้องเอ้ย เอาสิลงมือกินแล้วเด้สิอิ่มบ่ล่ะกล้องเขาซ้ำเนี่ยยายเอามามีอีกแหม่
เหลือเงินแต่ละขอเขาเขา
เอาเขาบ่ได้ห่อเขาอีหลีมื้อนี้ข่อยฟ้าว
แล้วแล้วเขาไปเขาคอยบ้านนี้ไงก็มากินเดี๋ยวมาให้
เออเจ้าเอามากินน้ำข่อยมาน้ำกันมา
อ๋อเขาหิว
เอาตำบักหุ่งได้หน่อยคักหน่อยหน่อยเนี่ยตำบักแบบ อัน โอ้ยตำบักหุ่งก็ได้หน่อยโอ้ยสิอิ่มด้วยจ้าเนี่ย มามากินข้าวน้ำกันค่ะเอาย่านี่ก็ จ้าเบิ่งทาคุยตอนนั่นสม <laughs> แต่แซ่บแบบสมตอนกันไหม
หมูสิไว้
หมูเป็นบ่เป็นกินรส ไม่เป็นพยาธิดอก
กินเขาไปเนี่ยเก็บกากเอาน้ำเด้อ
อืม
ไปเก็บอันในหยามันมีในหยาไหม
มาใหม่แม่ภาพ
เอาไปยังก้อนหนึ่งก็มาเก็บในหยามแล้วเพื่อ
ไปข้านเก็บ
ขาวกระดอกกระเดียอู้
เขาคอยงามคือหยัง
แม่ภาพกินส้ม
ซิเบิ่งก็แบบใหญ่
อือ เรากินดีผู้สีสาวนวล
โอ้กินตับแห้งแซ่บ
ตับแดงๆ
เดี๋ยวมื้อหลังข่อยเดี๋ยวตับมากินสู้กินดอก
เอ้า โอ้ยมันสมตอนตัวนี้สาวนวล
งามจ้า
โอ้ยหานมุนมุน
ตับแดงๆแล้วแห้งมาก
โอ้ ยบ่มีอันมุนมุนโอ้ย
ตับแดงๆ กินตับหวานนี่ดีจะหวานจวยจวย
เออ
เอาอีดี เอามันจะใส่บะกอกให้หยัง
อีหยังอีกล่ะ
บะกอกจำไฟบะกอกโอ้คนละบ่มัก
เอาเจ้าก็มาบอกข่อย
คอยสิรู้อยู่ว่าอืม
เฮ้ย
เจ้าใส่บะกอก
ใส่โตข่อยบ่ใส่ตะบักกอกข่อยใส่หอยหมักมากมันอยู่ ปกติข่อยใส่ตะบักกอกแล้วข่อยตำกิน ข่อยมักบักกอก
ยังบ่
มันสิมาง่ายบ่มันบอกข่อยว่าขายของไว้ให้มันนะ
แซ่บบ่
เอาอุบลแค่อุบลอุบลนะ
จ้า
แค่อุบลแล้ว
หนาวบ่พี่น้อง อยู่บ้านสิบสี่องศาจ้ากำลังสิดี อากาศจ้ำเนี่ย อันสีบ่ดีก็ตอนร้อนนี่แหละ <laughs> นะยาย อากาศจ้ำนี่ดีดี บ่หนาว บ่ร้อนเฮ็ดงานสบาย
มันพอดีเนาะ
งาม
บรรยากาศ
อืม อืม นี่กับแกล้มพร้อม เพิ่นว่า เลขบ่ถูกอันกินอันข้าวเกรียบกุ้งไปนำพะนะว่า อืม สมตอนกับของฟรี อันนี้กับของฟรี ปีกไก่กับฟรีตำบักหุ่งกับฟรีสมผักกับฟรีก้องเขาก็ดีกับบ่มีเขาอย่างของมากกับฟรีอีกต่างหาก มื้อนี้มีแต่แนวฟรีๆเพิ่นเหลือตัวเลขบ่ถือเพิ่นก็เลยให้กินของฟรี แม่นบ่ยาย
แม่น
ก็เหลือตัวเนาะ
แม่น โอ้ย
ไม่
หืม มันสิบ่ยังงาม เหงาเนาะอยู่กับสาวนวล
บ่มียามเหงา
อืม มันสิมีแต่หมู่
กินข้าวกับตาแซ่บ
อืม
คือหยังคำบักใหญ่
กินข้าวก็แซ่บอืม
อืม
กินข้าวก็แซ่บมีแต่แนวแซ่บ
ยายยายสมผักผู้ใดมาให้คือ
ๆยายคั่นเอง
ตาขันขายได้เลยเด้นี่แซ่บคัก
ยายคั่นเองเลย
เขาก็คันขายกันเนี่ย
อืมเจ้
เออคุณยายน่ะแล้วคั่น
ยายเฒ่า
เออ
อืม
แล้วคั่นบัดนี้มันเป็นผักกัน กาดมันงามหลายเขามาขายไอ้มันนี่จันมันเรียกว่า
อืม
แม่ใหญ่คั่นสมผักให้กินแน่พะนะ
อืม
มันซื้อมาคั่นหม้อหนึ่งแล้วไหลมันเอาไปเอาไปทุกคนเราเอาไปเอาไปแล้ว มันหลายหลาย
คือเลขฝันเห็นรัชกาลที่สิบ ไปซื้อ
ข้อยก็ซื้อศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หกแปดหกเก้าแปดหกแปดเก้า
พระเจ้า พระเจ้าอยู่หัวคือบ่ซื้อเก้าห้า
โอ้ยผู้ใดสิไปรู้เนาะจั่งซั้นมันก็ถูกได้เงินล้านเงินแสนตัวยาย บัดไปออก อะไรยังเกาะออกตัวใดเกาะ หายังเกาะหา
ออกสามเก้าห้า
สามเก้าห้าเอ
หนึ่งห้า
อ
ซื้อเก้าห้าแล้วก็ถือพระเจ้าอยู่หัว
ซื้อหนึ่งหกไปออกหนึ่งห้า เอ้ยดีค่ะ ตับแตก แซ่บๆจ้าแซ่บๆ ตำยังไงตำให้อร่อยเพิ่นว่า ตำใส่ผงชูรสหลายๆ แม่นบ่ยาย ตำใส่ผงชูรสหลายๆมันก็นวลเนาะ
โอ้ย เจ้าอันนี้กินหลายของคุณมันสั่งเขาเฮ็ดให้นั่นล่ะ
นั่นน่ะ
มื้อนี้มากิน
ค่อยสิเยอะดอกแหล้ว
ข้าวนำกันสามคนค่ะ แต่ว่า ออกสื่อตั้งแต่นี่แหละ ผู้เจ้าของช่อง สาวนวลกองของใหญ่ อันข้างๆนี่ข้างๆซ้ายข้างๆขวานี่เป็นองค์ประกอบไว้ถ้าเบิ่ง ผู้นี้เป็นผู้เว้า เว้าแฮงแน่ก็บ่ได้พะนะว่า จุๆพะนะว่าเอ้าอีหยังเว้าโลดก็เลยว่าจั่งซี้ดอก แต่หัวก็บ่อยากหัวเนาะเอ้า สมตอน มันอยู่ตอนใหญ่ๆอืมเห็นบ่ เห็นแต่มือเป็นตาย้านบ่พี่น้องพุ่น มือมือจกกินตำบักหุ่ง <laughs> ก็บ่เห็นโตคนเนาะ <laughs> อ๋อหนาวแล้วดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่เสียหน้าหนา มันก็ใส่จักตัวป่ะ สองสามตัวสี่กับเสือหนัง มันหนาว ดูแลสุขภาพ
อู้ตาย
กันแน่
อืมเห็นบ่
มันกองเขาลง เพราะอากาศมันหนาวน้ำเต่านี่เพื่อลุกได้ ตั้งนาฬิกาไว้ตั้งแต่ ตีห้า
ปลูกแล้วปลูกอีก
ส่วนปลุกแล้วปลุกอีกส่วนสิลุกตีห้าครึ่ง เจ้าลุกได้ ลุกหยังมันจะแซวแท้บัดนี้ ลุกมาหาหดน้ำต้นไม้หดหัวหดสวน ห่างหายไปโดนยากยาก เวลาสิเฮ็ดคลิปก็บ่มี มันจะเวลาเฮ็ดเวียกทั้งทั้งสิเฮ็ดเวียกทั้งสิอัดคลิปนี่ก็โอ๊ย บ่แล้วเป็น เสาร์อาทิตย์ก็ยากพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย มานั่งกินตำบักหุ่งกินข้าวแล้วก็คุยกันไป พอให้หายคิดฮอด เดี๋ยวสิลืมหน้ากัน ว่ามันสมพักเบิ่ง บ่หืนเด้แซ่บๆ
หนาวอยู่
เจ้าว่าลม มันคืนนี่ลมแห้งแห้ง ทั้งถุงยางทั้งสังกะสีจักแม่นหยังเสียงคึกคักคึกคักคึกคักอยู่ ทั้งนี่นอน เอาหูแนบหมอนไว้ บ่ให้ได้ยินแหมย้าน นี่ก็ยังลมอยู่เลย ลมมากกะหนาว
รถผู้ใดแน่ตามทางเจ้า
ทั้งกินทั้งเว้าเด้อบัด
รถ
กินแน่เว้าแน่
คันเดียวล่ะ
ป้าพวกเจ้ามาบ่ใส่สามคน
จ้า
บ่มีรถไง เลยขี่มอไซค์มากินข้าวอัดสาม
รถเจ้ามือมีรถในก็มีกว่าขั้นคนเดียว
มีรถไงทุกคน ไปเที่ยวอยู่ท่านมา
นี่
อืม
เพราะว่าเพราะว่าแล้วกัน มันโตเป็นครอบครัวกับกระหล่ำ
มาเมื่อหลังเอาปลาแดกแซ่บมาสู้กิน
ที่
ปลาแดกสีกสีสีกปลาแดกอืมปลาแดกแม่ตอน
ที่
บ่ใหญ่ดอกตอนพอดีซ้ำนี่สองนิ้วล่ะ
เออ มันต้องตำใส่พริกสดแล้วก็ใส่บักนาวตัวปลาร้า
แม่นเอามาสีกที่ใส่กระตำหุ่งเจ้ะ
เออ
สีกนี่ได้ใจอีหลี หอมหอมอีหลีได้ย้ายหอมคักยำกัน
ที่
นัว อีหลีกินนี่เตะดังเป๊ะๆเลยล่ะ
เจ้ามาแตาใส่
มันแซ่บธรรมดาข่อยซื้อมาจากตลาดเมืองพล
โอ้ย
ร้านพ่อใหญ่นั่นล่ะยายอยู่ตลาดเมืองพล
เราว่าแม่นนั่นเฮ็ด
บ่ายสิไปเฮ็ดจังได
อืม
เบิ่งหน้าตาคนที่เฮ็ดปลาแดกนะ
คนนี่
<laughs> หน้าตาคนที่เฮ็ดปลาแดกนี่ไปเฮ็ดปลาแดกเป็น
เดี๋ยวว่ามันเจ้าเฮ็ดซั่นดอก
อืมไม่จะซื้อแล้วถามว่าผักรุ่นนี้รุ่นนี้ต้นไม้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ขายจังไดน่ะเออแม่นขนมจังเสีย
เออ
ถามข่อยโลด
เออ
ไอ้ถามว่าเฮ็ดปลาแดกไดข้อยบ่เฮ็ดปลาแดกปลาแดกแต่ตัวปลาก็บ่มีให้เฮ็ดจั่งใดสิได้เฮ็ดปลาแดก
จักแล้วว่านาบ่อึดปลา
กินมะเขือเทศนั่นผิวดีเด้ ไม่ค่อยกินบ่พุ่นผิวพรรณข่อย ดีคือหยัง
จ้ะ
จนแตกหนาวมาและแตกเลย
เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกนำ ผักสวนครัว
ป๊าดส้มผักแซ่บ ส้มผักหลายๆก็เบิด ของฟรีก็แซ่บจั่งซี้แหละเนาะ
อืม นั่นล่ะสิพาบ่อยู่ดอก
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแหน่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวนวลกล่องข้าวใหญ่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 เด้อพี่น้อง จ้าแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ